คุณทักษิณ ไปถึงดูไบ เมื่อวานโพสต์ เหตุผลที่เปลี่ยนเส้นทาง แล้วนะครับ ล่าสุดตอนเย็นนะ แหล่ง ข่าวเขาบอกว่า คุณทักษิณ โทรศัพท์มาที่ แกนนำพรรคเพื่อไทย ขอบคุณสมาชิกที่ช่วยกันโหวตให้คุณชัยเกษมนิติสิริด้วย นะฮะ มันต้องขอบคุณ กี่คนล่ะเอาถ้าช่วยโหวตนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนของพรรคเพื่อไทย อ๋ออาจจะคนไม่โหวตของพรรคเพื่อไทยก็มีนะครับอันนี้เข้าใจได้ คนไม่โหวตของพรรคเพื่อไทยก็ควรได้รับการขอบคุณด้วย ก็คือคุณฉลาดขามช่วงรองประธานสภาจากพรรคเพื่อไทยเอาคนที่งดออกเสียง คุณชยาพรหมทานะครับ รองประธานสภาพรรคเพื่อไทยงดออกเสียงนี้เข้าใจได้ นะแล้วก็ขอบคุณนั้นเข้าใจครับผมตีความว่าต้องขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นหลักและต้องขอบคุณพรรคอื่นๆด้วยนะคุณทักษิณเนาะ อ่ะผมตีคุมมาแล้วกันว่าคุณทักษิณต้องขอบคุณ พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติ โอเคต้องขอบคุณพรรคชาติไทยพัฒนาทั้งสิบเสียงไม่แตกแถว พรรคประชาชาติแปดเสียง เต็มเต็ม นะฮะ ตัวนี้อาจารย์วันนอร์นะอาจารย์วันนอร์ก็เป็น ประธานสภาอยู่ พลังประชารัฐ สองเสียงสองเสียงขอบคุณสองเสียงนะ ชาติพัฒนาของ คุณสุวัจน์จริงๆก็ใช้ชื่อน้องชายกันนะอะไรนะ คุณอะไรจำชื่อน้องชายกันไม่ได้ละนะฮะ จริงๆคือของสุวัจน์นั่นแหละหลักไทยรวมพลังนะฮะ ก็เอาไปว่า เนี่ยต้องขอบคุณผมผมผมตีคุมแทนคุณทักษิณแล้วกันขอบคุณพรรคเหล่านี้ นะฮะ ประเด็นก็คือ คุณทักษิณยืนยัน ว่า วันที่ แปดกันยายนจะเดินทางกลับประเทศไทยและจะไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกาเอ้ยศาลฎีกาเรื่องชั้นสิบสี่ วันที่สิบสี่กันยายนนี้แน่นอน ข่าวบอกว่าเช่นนั้น นะฮะ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านก็ตามเรื่องนี้มายาว ทั้งวันทั้งคืน นะฮะ คุณคิดว่าคุณทักษิณจะกลับไหม เออ คุณคิดว่าคุณทักษิณจะกลับไหมครับ นะฮะ กลับมา เพื่อไปที่ศาลฎีกา มาฟังคำตัดสิน ซึ่งศาลให้คุณทักษิณไปฟังคำ ตัดสินด้วยนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะเป็น จุดพลิกผันชีวิตคุณทักษิณด้วยหรือเปล่า นั้นเมื่อยืนยันเช่นนี้ ท่านที่ดูอยู่ท่านที่อยู่ด้วยกันคิดว่าคุณทักษิณจะกลับไหม แต่ถ้าถามผม ผมยังเชื่อมั่น ผมเชื่อในความคิดผมเองของผมเองนะ <laughs> ถ้าผิดแล้วก็ ก็ต้องผิดฮะ ต้องผิดก็คือผิด นะครับ ผมยังเชื่อว่าคุณทักษิณไม่กลับประเทศไทย ก่อนวันที่เก้า กันยายน ผมยังเชื่อว่าคุณทักษิณ จะไป คือเที่ยวเนี้ย ไป หลบภัยสักช่วงหนึ่ง ตั้งหลัก หาทางหนีทีไล่ ถ้าหากว่า วันที่เก้ากันยา ศาลวินิจฉัยออกมาตัดสินออกมา ไม่กระทบคุณทักษิณ สินกลับอยู่แล้วแกคงอยากอยู่ประเทศไทยอยู่แล้วคนเคย คนเคยหนีไม่หนีสิหนีหนี ไปถึงสิบเจ็ดปี แกต้องอยากกลับ แต่ถ้าเกิดวันที่ เก้าแล้ว คำตัดสินของศาล ไม่เป็นคุณ แกจะกลับทำไม อุตส่าห์บินทั้งไกล อุตส่าห์ทำให้คนทั้งเมืองตื่นเต้นติดตามเรื่องไฟ เอ่อ บินของคุณทักษิณจะไม่หลับไม่ได้นอน ผมเชื่อของผมอย่างนี้นะ อาจจะผิดก็ได้ แต่ณวันนี้ก็ยังเชื่อว่า จะไม่กลับก่อนวันที่เก้ากันยายนจนกว่าจะเห็นผล หรือทราบผลการวินิจฉัยของศาลวันที่เก้ากันยายน ที่จะถึงนี้ ย้ำนี่เป็นความเชื่อของผม ส่วนที่ถามอาจารย์วีระไม่ได้ถามตรงนี้เริ่มรายการท่านที่ดูคุยให้คิดนะ ไม่ทันได้ถามเลย <laughs> คุณทักษิณบอกว่า ศาล น่าจะเลื่อนคำตัดสินออกไปโอ้โห ผมก็ คิดว่า เอ๊ะในคิดในใจนะสงสัย คุณทักษิณไม่มาเปล่าศาลเลื่อนคำตัดสินวีระบอกเฮ้ยผมไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> คุณคิดไปเองนะ ผมถามอาจารย์วีระว่า อะไรคือ เหตุผลที่อาจารย์คิดว่า ศาล น่าจะเลื่อนคำตัดสินอาจารย์วีระบอกว่ามันเป็นปฏิอะไรนะมันเป็นผมจะไม่ได้เป็นอะไรเป็นเป็นทางไสยศาสตร์มั้งอะไรมั้ง <laughs> ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ เอาว่าในอาจารย์วีระเชื่อว่าไม่มีการตัดสิน ของวันที่เก้ากันยายน แต่หากว่าไม่มีการตัดสินจริงเนี่ย ผมก็คิดว่า คุณทักษิณยังไม่กลับอีกอะ <laughs> นี่ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะถ้าผิดพลาดนี่ผม ผมก็ต้องสารภาพผิดจริงๆนะ เชื่อว่าถึงขนาดนี้เนี่ย จะเรียกไม่หนีก็กึ่งหนีตั้งหลักอ่ะไปหลบไปตั้งหลักอ่ะ โอ้ เพราะว่าเที่ยวนี้ใช้ ช่องทางธรรมชาติไม่ได้แล้ว คราวที่แล้วก็ชัดเจนนะว่า ใช้ช่องทางธรรมชาตินะผ่านไปทางกัมพูชานะ พอคุณเซนยังพูดถึงเลยนะฮะ กระทั่งน้องสาวก็ใช้ช่องทางธรรมชาติ ไอ้ตอนนี้ธรรมชาติที่ว่าเขมรนี่ไม่ได้แล้ว โอ้โห ขืนไปสิฮะ เสร็จคุณเซนเลยแหละใช่ไหม แขนยังไม่ได้ชำระ อะไรที่มันค้างคาใจก็บอกว่ายังไม่ได้เคลียร์กันนะ นะ มีคนมาบอกโอ้ยคุณเซนแม่น ทายว่านายก จะต้องเปลี่ยนนายกภายในสามเดือนแล้วมาเปลี่ยนจริงนะ <laughs> แบบไม่ไม่แกคงจะ คาดการณ์แกไปนะแกคงจะติดตามข่าวด้วย เออผมไม่รู้ว่าคุณเซนแกจะดีใจหรือเสียใจ ที่ เปลี่ยนนายก แล้วก็ได้คุณ เศรษฐามานะ คุณคุณเซนดีใจเสียใจแต่ต้องยอมรับความจริงส่วนหนึ่งนะอันนี้พูดกันแฟร์ๆนะว่า สาเหตุที่คุณแพทองธารล่วงไปจากตำแหน่งเนี่ยก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ขีปนาวุธที่ลงทุนต่ำใช่ไหมขีปนาวุธลงทุนต่ำของคุณของคุณเซนที่ยิงมาที่ทำเนียบอ่ะ คือใช้ใช้อะไรใช้ใช้คลิปแบบเปิดคลิป อัด แอบอัดโทรศัพท์ด้วยเสียงนิดหน่อยนะโอ้เอาเอาซะคุณอุ๊งอิ๊งนี่ร่วงเลยนะก็คือทางสวก็เอาคลิปเสียงเนี่ยไป ยื่น ฟ้องต่อ ศาลรัฐธรรมนูญและศาลก็มีคำตัดสินว่าต้องพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องยอมรับว่าต้นทางมาจากคุณเซน นี่ไม่ได้บอกว่าให้ให้คุณให้เครดิตคุณเซนในการทำให้คุณอุ๊งอิ๊งออกไปแต่ว่ามันมี เหตุ แห่งคลิปเสียงคุณเซนเนี่ยทำให้ คุณแพทองธารต้องหลุดจากตำแหน่งไป และครม.พ้นตำแหน่งไปด้วย นั้น แต่ว่า เดาใจไหมเราเดาใจเราคาดไหมว่า คุณเซนจะรู้สึกไงระหว่าง นายกชื่อ อนุทิน ชาญวีรกูล หนูที่กลายเป็นราชสีห์ นะ กับนายกที่ชื่อแพทองธาร ภายใต้การ ดูแลอย่างดีจากคุณทักษิณชินวัตร คำตอบนี้ ถ้าถาม ก่อนที่ คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นนายกหรือเป็นนายกใหม่ๆแน่นอนคุณเซนต้องบอกว่าอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊ง นาทีนี้ ผมก็คิดว่าคุณเซนก็ไม่น่าที่จะ เทียคุณอนุทินมากนัก ต้องดูนี่สิครับ ดูว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะมาจากใคร นี่ก็มีผลนะครับ เพราะว่า ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่ตอนนี้ยังถือว่า ยังคลุกรุ่นกันอยู่เพราะว่าตามชายแดนด้วย ไทยก็ยังเดินหน้าฟ้องต่างองค์กรต่างประเทศอยู่ ฮุนเซนแม้จะดูเงียบผมก็ไม่เงียบแต่ก็เปลี่ยนรัฐบาลก็เชื่อว่าต้อง ต้องมีการประเมินกันใหม่ ถ้ารัฐมนตรีกระทรวงการกลาโหมซึ่งแน่นอนอ่ะก็เอาจริงเอาจังอยู่แล้วหรือทั้งไม่ทั้งไม่ทัพหรือนโยบายของของรัฐบาลคนใหม่ผมเชื่อว่าก็ ก็น่าจะคุยกันได้มากขึ้นนี่ไม่แปลว่าเรายอมนะแต่ว่า หนทางแห่งการ พูดคุยเจรจาหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ให้เราเสียเปรียบอ่ะ ผมว่าน่าจะมีช่องทางแต่นี่สุดคุณเซนแกก็เงียบเป็นพิเศษนะ เออนี่ก็เลยชวนคุยไปเลย <laughs> เรื่องของรัฐบาลก้าวต่อไป นะฮะ